รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมลงใต้ค่ะ มาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ด้านหลังเอตอนนี้นะคะก็คือธรรมชาติชิลๆกับริมธารแบบนี้ค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นเก็บไข่ให้อาหารสัตว์ทำพิซซ่านะคะ รวมถึงบรรยากาศคาเฟ่น่ารักน่ารัก และไฮไลท์ของที่นี่ค่ะ ก็คือรีสอร์ทค่ะ รีสอร์ทที่จะบอกว่าทั้งสวยทั้งชิลถ่ายรูปก็ได้ พักผ่อนก็สุดยอดไปเลยค่ะ กับที่นี่เลย Silver Valley Farm Cafe and Resort ค่ะ คุณผู้ชมคะ และตอนนี้ค่ะ เอก็เข้ามาใน Silver Valley Farm Cafe and Resort แล้วค่ะ และด้านข้างเอสองคนนะคะก็คือพี่เปิ้ลพี่นิว สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
เจ้าของที่นี่นั่นเองเดี๋ยวก่อนอื่นเลย ชื่อก็คือ Silver Valley Farm Cafe and Resort ที่นี่คือมีครบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีครบเลย Silver Valley มาจากคำว่าก็คือเป็นเงินนะคะ จากลูกสองคนเลย ก็นับเพชรนับตังเป็น meaning ของคำว่าเป็นเงินนะคะ
โอ้โหชื่อความหมาย
แล้วก็เขา Valley ก็คือเหมือนเราอยู่ท่ามกลางหุบเขาที่โอบล้อมอยู่ เราจะเห็นมองไว้รอบๆ ก็จะมีหุบเขาจริงๆ ก็เลยเป็น Silver Valley พอฟาร์มคาเฟ่ก็กิจกรรมทุกอย่างที่อยู่ในฟาร์ม แล้วก็เราก็ตามไปด้วยรีสอร์ทของเรา ซึ่งเรามีที่พักอะค่ะ ซึ่งติดริมลำธารด้วย ซึ่งเป็นธรรมชาติมากๆ
เมื่อก่อนที่นี่นะครับเป็นสวนผลไม้มาก่อนนะครับ มีผลไม้เยอะแยะเลยนะครับ วันนี้มีกิจกรรมนะครับก็คือเก็บไข่นะครับทำพิซซ่านะครับ แล้วก็ไปชมสวนผลไม้เรากัน เดี๋ยวผมพาไปทำกิจกรรมกันก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่นิวจะพาไปชิมอาหารอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเวลาไม่พอค่ะทั้งวันมันเยอะมากจริงๆงั้นเดี๋ยวให้พี่เปิ้ลพาไปก่อนนะคะแล้ว
ได้
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่นิวไปเตรียมอาหาร
เลยค่ะ ได้
ได้ครับ
ไปกันค่ะ
ค่ะ
ครับ ครับวันนี้มาทำกิจกรรมกันนะครับ มีกิจกรรมให้อาหารนกกระจอกเทศนะครับ ให้อาหารปลานะครับ เก็บไข่แล้วก็เอามาทำไข่เจียวกัน กิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ก็คือมาทำพิซซ่ากันนะครับ
พี่เปิ้ลค่ะแล้วโดยปกติอย่างเงี้ยกิจกรรมเหล่านี้ค่ะสามารถเข้ามาทำได้ทุกวันไหมคะ
ครับเข้ามาทำได้ทุกวันนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่รีสอร์ทเราก่อนได้ว่าอยากจะทำกิจกรรมอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะเซตให้ครับ
ก็คือสามารถติดต่อได้ทุกวันเลย
ใช่ครับได้ทุกวันเลย แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีเป็นประจำปกติอยู่แล้วตลอดเลยนะครับ
เดี๋ยวน้องๆกำผักบุ้งแน่นๆนะครับกำแบบแน่นๆนกกระจอกเทศจะจิกแต่ใบไม่จิกก้านไม่จิกมือครับผม
บังไหม อ๋อ
เดี๋ยวพี่เป็นไปล่อให้มันก่อนเดี๋ยวน้องๆค่อยเข้าไปยืนโอเคนะครับ
เอาจับแน่นๆลูกจับแน่นๆนะครับจับแน่นๆเขาจิกไม่แรงครับไม่แรงครับไม่แรงครับ
เขาจิกแรงไหมคะโดยปกติ
ประมาณนั้นแหละฮะ
ไม่แรงแต่ก็แรงอยู่ค่ะ
<laughs> แต่เขาจะจิกใบนะครับงั้นเราจับที่ก้านแน่นๆใช่ฮะใช่ไม่ต้องกลัวครับเขาจะจิกแค่ใบอย่างเดียว
เท่านั้นเลย แต่เขาไม่จิกมือนะนี่คือเขารู้เลยเขาจะแบบเน้นใบตรงๆเล็งได้แม่นมากเลยค่ะ
เขาไม่จิกมือครับ ใช่ฮะ ใช่ฮะจับแน่นๆครับจับแน่น
นี่เราเพิ่งเคยสัมผัสแบบใกล้ที่สุดที่เคยใกล้มา
ๆใกล้ชิดครับใกล้ชิด ใช่ฮะบางคนกลัวนะครับแต่ไม่ต้องกลัวเขาไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเลยน่าจะหมดแล้วครับ
หมดแล้วหูเกลี้ยงเลย
ครับไปเดี๋ยวไปทำกิจกรรมอื่นต่อครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับตรงนี้ก็ถึงจุดที่เราจะให้อาหารปลากันนะครับ ก็จะมีปลาหลายชนิดนะครับที่เราเลี้ยงไว้นะครับก็จะเป็นปลานิลนะครับปลาทับทิมนะครับพายเรือเล่นได้ฮะแล้วก็พายเรือให้อาหารปลาเหมือนที่น้องๆเขากำลังพายเนี่ยฮะ ตอนเช้านะครับตรงเนี้ยนะครับเราก็จะมีตักบาตรด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีพระนะครับนั่งเรือมาให้เราใส่บาตรตรงนี้กิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์เสาร์อาทิตย์นะครับ
อ๋อก็จะมีกิจกรรมนี้ด้วย
ใช่ ใช่ครับ
คือมาได้ตั้งแต่เช้าเลย
ใช่ครับมาได้แต่เช้าเลย
แล้วก็มาตั้งแต่ตักบาตรแล้วมาทำกิจกรรมร่วมกัน
ใช่ใช่ใช่ฮะใช่
โอเคเลยที่นี่นี่ร่มรื่นมากเลยนะคะพี่เปิ้ล
ใช่ครับที่นี่ร่มรื่นมาก
แบบเป็นธรรมชาติ
เราอยู่ตรงที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทยอะครับตรงนี้เลยนะครับที่เขามาวัดไว้หลายปีแล้วนะครับ
อากาศดูบริสุทธิ์มาก
ใช่ฮะใช่ใช่ครับที่นี่
อุ้ยแต่ปลาเยอะมาก
ปลาเยอะมากครับ
เดี๋ยวไปไหนต่อคะพี่เปิ้ล
เดี๋ยวมาดูสวนทุเรียนเราครับสวนทุเรียนเรานะครับจะเป็นทุเรียนปลอดสารพิษนะครับซึ่งเราจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงในการดูแลเลย
โอ้
ใช้วิธีการธรรมชาติถ้าจะเห็นอยู่ ถังเนี่ยนะครับคือถังดักแมลงนะครับเราดักแมลงแบบวิธีธรรมชาติมันจะทำให้
ค่ะ
เราลดการใช้ยาฆ่าแมลงได้ 100% เลยนะครับแล้วก็ผลผลิตของเราเนี่ยทุเรียนปลอดสารพิษซึ่งหาทานได้ยากมาก
ป่ะงั้นเดี๋ยวไปต่อค่ะ
ครับ เดี๋ยวไปดูโรงเมลอนกันนะครับน้องๆเขาเข้าไปดูเมลอนกัน นี่คือสวนเมลอนปลอดสารพิษของเรานะครับก็จะปลูกเมลอนสองสายพันธุ์นะครับก็คือสายพันธุ์สีส้มกับสายพันธุ์เนื้อสีเขียวนะครับเราจะปลูกในโรงเรือนแล้วก็ปลอดทั้งแมลงนะครับแล้วก็ปลอดทั้งการใช้ยาเคมีต่างๆนะครับปลอดภัยมากเลยนะครับก็จะได้กินเมลอนปลอดสารพิษสดๆ
ต่างๆ ก็คือมาเป็นผลเลย
ใช่ครับ
ว้าว
นี่พามาดูฟิกนะครับหรือมะเดื่อฝรั่งนะครับซึ่งเราปลูกไว้ในโรงเรือนนะครับนี่ก็ควบคุมเรื่องแมลงเหมือนกันไม่ใช้สารเคมีเหมือนกันนะครับฟิกนะครับเป็นผลไม้ที่ มีคุณค่าทางอาหารติด1 ใน 5นะครับของโลกนะครับเนี่ยนะฮะได้ผลโตมากเลยนะครับสุกมากดกมากนะครับเราปลูกแบบชีวพันธุ์ปลอดสารพิษทั้งหมดเลยน้องๆสามารถมาเด็ดนะครับทานได้ทันทีนะครับ
คือถ้าผลไหนสุกถ้าเดินเข้ามาก็สามารถที่จะ
เด็ดทานได้เลย
เด็ดทานได้เลย
ใช่ครับใช่ฉ่ำมากเลยนะครับนี่สุกพอดีเลยนะครับ เด็ดทานได้ทันทีนะครับ
รสชาติเป็นยังไงบ้างอะคะ
<laughs> หวานฉ่ำครับหวานฉ่ำมากเลย เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมเก็บไข่กันนะครับแม่ไก่ที่เราเลี้ยงแบบอินทรีย์นะครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพาน้องๆเก็บเสร็จเนี่ยไปทำทอดไข่เจียวกันเก็บคนละ4ฟองครับ4ฟองครับไป
อ๋ออันนี้คือให้เก็บคนละ4 ฟองเลย
ใช่ใช่ฮะ
นี่
ครับ
อุ่นๆเลย
ใช่ฮะ
ไข่แบบอุ่น
ไข่สดๆเลยครับเนี่ย
อ๋อเพิ่งไข่
ใช่ครับ
คือแบบอุ่นๆมาเลยอะทุกคน
ใช่ครับอ่ะ
สดๆจริงๆค่ะไปทำไข่เจียวกัน
ใช่ไปทำไข่เจียวกันครับ
ไปค่ะ
ตอกไข่ใส่ในถ้วยสีขาวเลยนะครับ ตอกไปเลยครับตอกได้ไหมตอกเป็นไหม
ไข่ของเราจะไม่เป็นสีแดงนะลูก มันจะออกสีเหลืองๆ
ตีไข่เลยลูก
หอม
กิจกรรมต่อไปนะครับนั่นก็คือเรามาทำพิซซ่ากันนะครับพิซซ่าเตาถ่าน
นี่พิซซ่าฝีมือเอเมื่อสักครู่นี้นะคะหน้าตาน่าทานไหมคะนี่
จังหวัดระยองเปรียบเสมือนบ้านหลังที่ 2 ของบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ GC เนื่องจากเป็นพื้นที่หลักในการดำเนินธุรกิจ ดังนั้น GC จึงมุ่งมั่นดูแลสังคม ชุมชน สิ่งแวดล้อม และให้โอกาสลูกหลานของพี่น้องจังหวัดระยอง ได้มีส่วนร่วมและแสดงพลังในการรักบ้านเกิดผ่านโครงการคิดดีกับ GC ปี 3 สร้างสรรค์เพื่อชุมชน โดยโครงการคิดดีกับ GC ได้เปิดโอกาสให้สถาบันการศึกษาในระดับอุดมศึกษาและอาชีวศึกษาในจังหวัดระยอง ร่วมกันคิดดี สร้างสรรค์แนวคิดสิ่งประดิษฐ์หรือเป็นแนวทางที่จะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตและอาชีพให้กับชุมชน มีผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมจาก 6 สถาบันจำนวน 46 ผลงาน โดยมีคณะกรรมการทั้งภาครัฐ และเอกชนรวม 5 ท่านร่วมตัดสินผลงานสำหรับทีมที่ชนะเลิศได้แก่ทีมแท็กผลงานอย่าเห็นเราเป็นแค่เปลือก จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือวิทยาเขตระยองนำเสนอการสร้างมูลค่าจากการจัดการเปลือกทุเรียน โครงการคิดดีกับ GC ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการที่จะมีส่วนให้คนรุ่นใหม่ได้แสดงศักยภาพ เพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่ดีให้กับชุมชนและมีความสุขไปด้วยกัน เพราะเคมีเข้าถึงทุกความสุขค่ะ
กิจกรรมต่อไปนะครับก็คือกิจกรรมทำสายไหมนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีน้องนับตังนะครับ มาช่วยด้วยน้องนับตังจะมาช่วยทำนะครับทำให้พี่เขาดูเลยครับทำยังไงบ้างครับ
แต่ว่าน้องนับตังคือทำได้ด้วยทำได้อยู่แล้วมางั้นสอนพี่ดีกว่า
ทำได้
เปลี่ยนจากพี่เปิ้ลเป็นน้องนับตังกันนะคะ ตอนนี้ <laughs> น้องนับตังเป็นใครเอ่ยเป็นลูกเจ้าของที่นี่ค่ะน้องเลยทำเป็นนะคะ ไปค่ะ
ก็เริ่มเป็นขนมสายไหมแล้วนะครับขนมที่เราคุ้นเคยกันตอนเด็กๆนะครับ
มีผู้เชี่ยวชาญด้านการม้วนสายไหม
ชำนาญมากเลย
ชำนาญมากเลยนะ
ทีนี้ชิมได้เลยครับชิมเลย
ได้มาแล้ว
ชิมยังไงครับชิมเลย
นี่ได้ทานของคาวและของหวานต่อเลยนะคะ
ใช่ครับอร่อยไหมครับ อร่อยด้วย
น้องทำมาคือเป็นไม้เป็นรูปทรงแบบสวยเดี๋ยวเราดูฝีมือเอกันบ้างดีกว่ากินเลยนะคะ
หวานครับหวานขนมหวานวัยเด็กครับ
ขนมหวานวัยเด็กจริงๆค่ะเด็กทุกคนต้องผ่านสายไหมมาก่อน
ใช่ครับ
อร่อยมาก
โอเคครับ
มันคือขนมหวานวัยเด็กจริงๆ
กิจกรรมต่อไปนะครับนั่นก็คือเรามาทำพิซซ่ากันนะครับพิซซ่าเตาถ่านนะครับน้องๆก็จะมีแป้งพิซซ่านะครับแล้วก็เดี๋ยวมารีดแป้งนะครับแล้วก็ใส่หน้าด้วยตัวเองนะครับงั้นเดี๋ยวลองทำกันเลยครับ
จากเมื่อสักครู่นี้นะคะที่ไปในฟาร์มมาค่ะทั้งเก็บไข่ทำพิซซ่าแล้วก็ไปเดินชมสวนต่างๆมาด้วยค่ะตอนนี้ก็มาอีกหนึ่งโซนก็คือโซนของคาเฟ่ค่ะแล้วก็นี่ พิซซ่าฝีมือเอเมื่อสักครู่นี้นะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะนี่
ค่ะ
แต่ตอนนี้โซนคาเฟ่โอ้โหอาหารเยอะมาก เดี๋ยวให้พี่นิวแนะนำหน่อยดีกว่าว่าแต่ละเมนูคืออะไรบ้างเป็นของขึ้นชื่อของเด็ดของที่นี่แน่นอน
ได้ค่ะ
เริ่มจากอะไรดีคะ
สลัดแล้วกันค่ะสายสุขภาพมาเพราะว่าเราส่วนหนึ่งคือเราปลูกผักสลัดเองด้วยค่ะผักสลัดเป็นกลุ่มออร์แกนิกเหมือนกันนะคะเมนูถัดไปก็จะเป็นสปาเกตตี้ผัดขี้เมาทะเลนะคะก็จะจัดจ้านแล้วก็มีเครื่องเคียงตามรูปเลยแล้วก็ถัดไปจะเป็นสเต็กหมูพริกไทยดำนะคะ
ค่ะ
เสริมพร้อมกับไส้กรอกแล้วก็เฟรนช์ฟรายค่ะ
โอเคไปของคาวแล้วอ่ะมาที่ของหวานบ้างค่ะ
ค่ะของหวาน บิงชูเมลอนเป็น signature ของเราเลยนะคะเพราะว่าเราปลูกเมลอนเองด้วยค่ะแล้วก็รสชาติเมลอนก็จะหวานกรอบค่ะเป็นเมนู signature เลยค่ะ
ไปที่เมนูน้ำบ้างค่ะ
เมื่อกี้มีบิงชูเมลอนแล้วก็จะมีน้ำเมลอนปั่นค่ะ
ว้าว
เป็นน้ำผลสดนะคะนี่เป็นอเมริกาโน่ลิ้นจี่ค่ะก็จะสดชื่นเหมือนกันค่ะ
กาแฟก็มีเห็นไหมมาด้านนี้บ้างค่ะพี่นิว
เป็น น้ำอัญชันมะนาวอัญชันเราก็ปลูกเองในสวนค่ะแล้วก็สตรอเบอรี่สมูทตี้ค่ะคนชอบหวานๆเปรี้ยวๆแล้วก็ท็อปปิ้งด้วยวิปปิ้งครีมแสนอร่อยค่ะ
สด โอ้โหเอาอย่างนี้ดีกว่าเห็นแล้วหิวว่ะตอนนี้หิวแล้วจริงๆแล้วทุกเมนูน่าทานมากๆเดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อน
ได้เลยค่ะ
นะคะมา
ค่ะ
สลัดก่อนเลยค่ะ ผักสดๆนะคะจากในฟาร์ม อุตผักสีสันสวยงามสดมาก สปาเกตตี้ค่ะ ที่นี่นะคะเข้ามาแล้วรู้สึกแบบไฮไลท์หลักเลยอาบน้ำได้หลายที่มาก
ใช่
ตรงนี้ก็ได้
ใช่ค่ะห้องน้ำในลำธารด้วยค่ะ
ห้องน้ำก็ได้ ก็ลงได้เช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
โอ้โหจะบอกว่าได้ไปทำกิจกรรมนะคะมาหลากหลายแล้วก็ได้ไปทานของอร่อยๆอีกแบบเต็มโต๊ะเลยเหลืออีกหนึ่งโซนเมื่อกี้ฟาร์มแล้วคาเฟ่แล้วต่อไปก็ต้องเป็น
ใช่ค่ะ รีสอร์ทค่ะ
รีสอร์ทค่ะ
ค่ะ
ที่นี่รีสอร์ทมีทั้งหมดกี่หลังยังไงบ้างคะ
11หลังค่ะแบ่งเป็น3โซนมีโซนริมน้ำ5หลังแล้วก็มีโซนเป็นกระโจม4หลังแล้วก็โซนในสวนอีก2หลังค่ะ
แต่แต่ละแบบมันมีความแตกต่างหรือ special ต่างกันยังไงบ้างคะ
แต่ละแบบก็จะมีชื่อเรียกต่างกันมีลักษณะใกล้เคียงกันแต่ก็พักแต่ละหลังก็จะไม่เหมือนกันค่ะ
งั้นเดี๋ยวขอเข้าไปดูแต่ละโซนหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะค่ะ
ได้พี่นิวพาไปค่ะพี่นิว
ค่ะ
ว้าว อันนี้เป็นแบบแรกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นหนึ่งในบ้านริมลำธารค่ะก็จะเห็นลำธาร
สวย
มีอ่างอาบน้ำ ใครชอบบรรยากาศริมลำธารก็จะสามารถที่จะมาเล่นน้ำในอ่างอาบน้ำ แล้วก็มีห้องน้ำโซนด้านในด้วยค่ะ
มันชิลมากค่ะ อันนี้คือเราเห็นลำธารแบบชัดยิ่งตอนช่วงเย็นหน่อย
ใช่ค่ะถ้าเป็นช่วงเช้าจะเห็นหมอกด้วยค่ะ
ลมเย็น ที่นี่นะคะ เข้ามาแล้วรู้สึกแบบไฮไลท์หลักเลย อาบน้ำได้หลายที่มาก
ใช่
ตรงนี้ก็ได้
ใช่ค่ะห้องน้ำในลำธารด้วยค่ะ
ห้องน้ำก็ได้ ก็ลงได้เช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ เรามีพิเศษด้วยนะคะ ใครที่มามีชุดคอกระเช้า เป็นเสื้อแม่ไก่กับผ้าถุงนะคะ สามารถใส่ถ่ายรูปแล้วก็เล่นน้ำลำธารได้ เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในค่ะใช่ใช่มีชุดให้ด้วย
มีชุดให้ด้วย ไปเข้าไปดูข้างในกันค่ะ
ค่ะ
โอ้ยชอบชอบวิวดี
ค่ะ เข้าไปชมด้านในนะคะ
ขอบคุณค่ะ โอ้โห
อ๋อ บ้านหลังนี้บ้านหลังนกต่อค่ะ
ห้องนี้
ในห้องนี้จะมีเตียง 6 ฟุตที่เป็น king size ค่ะ แล้วก็เป็น 2 ชั้นที่เป็น 5 ฟุตกับ 3 ฟุตครึ่ง
อุ๊ย อันนี้คือรูปของ
เด็กๆค่ะ ของน้องนับเพชรน้องนับตังค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นของที่นี่ค่ะ
นี่ไงเขาก็เลยเอามาใช้ต่อในที่นี่น่ารักจังเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วบรรยากาศในห้องตกแต่งดีมาก อันนี้คือตั้งใจให้เป็น
เป็นบ้านเหมือนบ้านของเราที่พาเพื่อนๆมามีความสุขในสถานที่ที่เป็นธรรมชาติที่เราชอบ
กับ
แล้วก็เป็นเหมือนมาเที่ยวบ้านเพื่อนค่ะ เด็กๆจะชอบมีของเล่นด้วย
อ๋อ นี่คือสามารถถ้าสมมติเป็นเด็กๆมาก็เล่นได้หมดเลย
ก็เล่นบนพื้นได้ค่ะ
นี่ดูสิ เตรียมพร้อมมาครบมาก นี่แล้วก็ที่สำคัญที่บอกเลยก็คือ ชุดนี้ใช่ไหมคะ
ชุดแม่ไก่คอกระเช้าค่ะ
ก็คือเอาไปลงเล่นน้ำได้
ใช่ค่ะ
ถ่ายรูปทำคอนเทนต์ได้ทุกคน คือจะชุดว่ายน้ำมาก็ได้แหละ แล้วแต่ว่าถ้าไม่มีนะคะ ก็มีหนึ่งชุดนี้เอาไปถ่ายรูปได้สวยงาม
จริงๆมันมี prop มากกว่านั้นค่ะ มีกระเป๋าสานค่ะ
อ๋อมีอีกนี่กระเป๋าสาน
แล้วก็หมวกใบใหญ่ที่ไปถ่ายริมลำธารได้ด้วยค่ะ
ทุกคนนี่มันคือ prop การถ่ายรูปที่ถูกต้อง มันต้องแบบนี้ พี่นิวค่ะ ถ้าสมมติว่าจะมาพักห้องนี้ พักได้กี่ท่านราคาเท่าไหร่ยังไงบ้างคะ
บ้านริมน้ำก็จะเริ่มต้นที่ 2 ท่าน 2,500 บาท ในวันจันทร์ถึงวันพฤหัสค่ะ ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะเริ่มที่ 3,000 บาทค่ะ บ้านแต่ละหลังก็จะเสริมท่านละ 500 บาท แต่ละหลังก็พักได้ 4 ท่านบ้าง 5 ท่านบ้าง สำหรับรังนกต่อคือพักสูงสุดได้ 5 ท่านค่ะ แต่ถ้าลูกค้าเก่ามาพักซ้ำเรามีส่วนลดนะคะ ราคาพร้อมอาหารเช้าด้วยนะคะ
ราคานี้คือพร้อมอาหารเช้าแล้วทุกท่านด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อาหารเช้าเราจะเป็นพิเศษเราเป็นชุดขนมจีนค่ะ
คุ้มค่าค่ะ มาถึงบ้านอีกหลังนึงนะคะ จริงๆแล้วจะบอกว่าแอบดูรีวิวมาก่อนค่ะพี่นิว แต่มาเห็นของจริงคือแบบ เฮ้ย สวยกว่าอีก สวยกว่าในรีวิวเยอะมากค่ะ บ้านหลังนี้มีชื่อบ้านว่าอะไรคะ
บ้านนับเดือนค่ะ
บ้านนับเดือน
ใช่ค่ะ
อ่ะทรงแบบนี้มีกี่หลังคะ
มี 2 หลังค่ะ
มีสองหลัง
ใช่ค่ะ มีนับดาวกับนับเดือน เพราะว่ามันเน้นเรื่องของการนอน แบบดูดาวที่หลังคาค่ะมันมีห้องนอนใต้หลังคาชั้นบนสุดอีกชั้นหนึ่งขึ้นไปชั้นแรกก็จะเป็นเหมือนห้องนั่งเล่นกับห้องน้ำค่ะอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นห้องนอนใหญ่เป็นเตียง6 ฟุต king size แล้วก็อีกชั้นหนึ่งเป็นห้องนอนใต้หลังคาค่ะ
เป็นห้องนอนใต้หลังคาโอ้ยอยากเห็นแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะไปค่ะ
ได้เลยค่ะ
อันนี้เป็นชั้นแรกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะชั้นแรกเป็น
ก็จะเป็นที่
ห้องเหมือนนั่งพักนั่งเล่นค่ะแล้วก็เป็นห้องน้ำแล้วเดี๋ยวจะเดินเข้าไป
นั่งพัก โอ้โหเดี๋ยวนะ แอบเห็นเป็นประตูแบบปิดด้วย
ใช่ค่ะ
เราขึ้นไปกันค่ะ เดี๋ยวให้พี่นิวนำเลย
ห้องนี้จะพิเศษนะคะเพราะว่ามันเป็นประตูอีกทรงหนึ่งมันต้องผลักขึ้นไปค่ะ
ว้าว เรียกว่าบ้านในฝันค่ะ ที่เราอยากมีห้องใต้หลังคา อันนี้จะเป็นโซนห้องนอน
ใช่ค่ะดูมันจะเป็นธรรมชาติที่ตื่นเช้ามาก็คือเห็นภูเขาและหมอกแล้วก็ลำธาร
มันดีแบบดีจริงๆทุกคน ด้วยความที่เราอ่ะ ถ้าตื่นมา นี่คือบ้านในฝันมาก ตื่นมาเปิดออกมาปุ๊บ เห็นหมดเลยทั้ง ลำธารทั้งภูเขา
ใช่มุมนี้จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ
อันนี้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าส่วนอีกมุมหนึ่งก็จะเห็นพระอาทิตย์ตก
ใช่ใช่ ใช่เป็นพระอาทิตย์ตกค่ะ
นี่ เห็นทุกอย่างครบค่ะทุกคน นี่ก็เป็นชั้น2 เป็นห้องนอนนอนได้
สองคนค่ะ
2 คนค่ะ แต่ว่ายังไม่หมดมีอีก1ชั้น
ใช่ค่ะข้างบนเป็นห้องนอนใต้หลังคาค่ะ
เป็นชั้น 3 เนี่ยห้องใต้หลังคาอย่างแท้จริงไปกันค่ะ โอ้ อันนี้ feel แบบใต้หลังคาจริงๆ โอ้มีข้างนอกด้วย มี outdoor ด้วย
ใช่
อันนี้ก็คือจะพักได้
เสริมสองท่านค่ะ
เสริม2ท่าน 1-2 ท่านนะทุกคน มี outdoor ด้วย
ใช่
แอบออกไป outdoor ได้ไหมคะ
ผลักไปเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ
ว้า ว
ก็ slow life ค่ะ
โอ้ชิลดีค่ะ อันนี้ก็จะเห็นในสวน มันดูชิล มันสบายๆ
ลมเย็นๆค่ะ
ลมเย็นๆ บ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่พักได้กี่ท่านยังไงบ้างคะพี่นิว
บ้านนับเดือนก็เริ่มต้น2ท่านเหมือนกันนะคะก็ราคาวันจันทร์ถึงพฤหัสเริ่มต้น 2,500 บาทเสริมท่านละ500 บาทแต่ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะตะเลิกก็เริ่มต้นที่ 3,000 บาทค่ะรวมอาหารเช้าค่ะ
ค่ะ
พักสูงสุดได้4ท่านค่ะ
อ๋อหลังนี้ได้4 ท่าน
ได้แค่ 4ค่ะ
จะบอกว่าใครที่อยากจะมาพักผ่อนอ่ะ อยากจะมาแบบเก็บบรรยากาศชิลๆ feel หนีความวุ่นวายแล้วกัน ก็มาที่นี่แนะนำจริงๆค่ะ คือเห็นบรรยากาศแล้วแบบเฮ้ยมัน slow life มากจริงๆอ่ะ ไปดูโซนถัดไปกันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ นี่คืออีกหนึ่งหลังค่ะในโซนริมธารแบบนี้
ใช่ค่ะ
ริมน้ำแบบนี้อ่ะอันนี้ใครที่ชอบเป็นแบบบ้านเป็นหลังๆ
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นแบบนี้เลย
บ้านนี้ชื่อบ้านมั่นหมอกค่ะ
อ๋อบ้านม่านหมอกชื่อน่ารักทุกหลังเลยค่ะไปงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ว้า ว อันนี้แบบค่อนข้างหลังคาสูง ค่อนข้างโปร่งเลย
ใช่ค่ะเพราะว่ามันมีชั้นลอยอีกชั้นหนึ่ง
พี่นิวค่ะอย่างห้องนี้พักได้กี่ท่านยังไงบ้างคะ
ก็เริ่มต้น2ท่านเหมือนเดิมค่ะ 2,500 ในจันทร์ถึงพฤหัสแล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะจะเลิกก็ 3,000 บาทเสริมท่านละ500ในห้องหลังนี้ก็คือพักสูงสุดได้5ท่านค่ะ
ชอบอะความบรรยากาศนี่คือเห็นบอกว่าเป็นบ้านชอบที่สุดด้วยของพี่นิว
ใช่ค่ะมันสบายเตียงนอนมันนุ่ม
<laughs> อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตดูด้านในนิดนึงค่ะ
ได้เลยค่ะ
ด้านบนด้วย โอ้ยจะบอกว่าพาไปดูมาเนี่ยคือเป็น3แบบแต่จริงๆยังไม่หมดแค่นี้ยังมีอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นกระโจม
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็
กระโจมก็เป็นแบบมาพักแบบ feel camping ก็จะได้อีก feel หนึ่งแต่ว่าอาจจะมีบางครอบครัวที่อาจจะมีเด็กเล็กไม่อยากไปอยู่แบบเป็นกระโจมที่ไม่สบายเท่าไหร่กระโจมของเราจะเป็นโซนอยู่โซนด้านตรงกลางค่ะจะมีแอร์มีเครื่องทำน้ำอุ่นมีห้องน้ำส่วนตัวให้ด้วยค่ะ
แล้วก็ยังมีเห็นว่ามีรักแรกมี
คนโสดค่ะ
คนโสดอีกหลากหลายห้องหลากหลายรูปแบบคือมาที่นี่อ่ะไม่ได้มาเพียงครั้งเดียวแล้วจบคือคุณสามารถมาแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบห้องเพื่อสัมผัสกับบรรยากาศวิวที่แตกต่างกันออกไปด้วยวันนี้ถือว่าประทับใจมากๆค่ะได้ทำกิจกรรมตั้งแต่เช้าเลยไปเดินในสวนไปเก็บไข่ไปให้อาหารสัตว์แล้วก็ยังได้มาทานของอร่อยอร่อยนะคะคือครบจริงๆพร้อมกับที่พักดีๆแบบนี้ถ้ามีคนดูแล้วอยากจะมาแบบเอบ้างค่ะพี่นิวติดต่อทางไหนยังไงหรือว่าคาเฟ่เปิดกี่โมงยังไงบ้างคะ
ก็ในส่วนของคาเฟ่เราเปิดทุกวันนะคะก็จะเป็นประมาณ 9:30 ถึงทุ่มหนึ่งนะคะทุกวันสามารถติดต่อทางช่องทาง Facebook ของ Silver Valley เลยค่ะแล้วก็มี TikTok แล้วก็มีเบอร์ที่จะขึ้นโชว์ให้อีกทีหนึ่งค่ะ
โอเคเลยถ้าใครที่แบบว่าสนใจดูแล้วแบบต้องมาหลายๆครั้งเนี่ยก็เข้าไปตามได้ที่แฟนเพจด้วยนะคะโอ้ยจะบอกว่าวันนี้ถือว่าประทับใจมากๆเลยค่ะต้องขอบคุณทั้งพี่เปิ้ลแล้วก็ขอบคุณพี่นิวด้วยนะคะรวมถึงพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่นี่คือเขาดูแลอย่างดีน่ารักสุดๆไม่ได้ดูแลแค่เรานะดูแลทุกคนที่เข้ามาที่นี่เลยค่ะยังไงใครสนใจก็อย่าลืมมาที่นี่กันเยอะๆนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
สำหรับที่ Silver Valley Cafe Farm and Resort ค่ะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชก็จะบอกว่าประทับใจมากๆเลยค่ะแล้วก็มาที่นี่นะคะมาได้แบบทุกเพศทุกวัยเด็กๆมาทำกิจกรรมได้เหล่าวัยรุ่นนะคะสายคอนเทนต์ต้องมาแล้วก็ครอบครัวนะคะมาพักผ่อนบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้ถือว่าครบเครื่องจริงๆค่ะใครสนใจก็อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ชมรายการไม่ทันตั้งแต่ต้นหรือว่าอยากย้อนชมความประทับใจต่างๆที่ผ่านมาก็สามารถเข้าไปได้ค่ะที่แฟนเพจ The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะวันนี้เอและรายการ The Destination ต้องลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ทาง TNN ช่อง 16 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
The Destination.